โอ้ นาเลย นาเลย <laughs> พระทำนาที่เทพานะครับ ทำสวนผสมผสานนะครับ อาจารย์บอกทำให้ชาวบ้านดูนะ ได้ข้าวสารมาก็แจกคนเฒ่าคนแก่ ทำนาให้ชาวบ้านได้เห็นเป็นตัวอย่างว่า ถ้าทำนาผสมผสานเนี่ย ไม่อดนะครับ ไม่รวยแต่ว่าไม่อดนะ อาจารย์บอกว่าไม่รวยแต่ว่าไม่อดนะครับ เพราะว่ามีข้าวกินทั้งปีนะ นี่ ระวังนะครับอาจารย์ โอ้ ไปแล้ว นะครับ เจ้าอาวาสวัดคลองยอ ตำบลวังใหญ่ อำเภอเทพานะครับ ดูนะครับ นี่นาของท่านอาจารย์ อาจารย์บอกว่าทำนาไว้ให้ชาวบ้านดูนะฮะ อาจารย์บอกว่าทำนาให้ชาวบ้านดู นี่ตอนนี้กำลังเตรียมไถนะครับ ที่นาแปลงนี้เนี่ย เป็นสวนผสมผสานนะครับ อาจารย์บอกว่าปลูกพืชผสมผสานไว้นะครับ ทำให้ชาวบ้านดูนะครับ เอาเลย นี่แหละครับ ทำนา ทำนา
เอาเลี้ยว เลี้ยวก่อน